ยินดีต้อนรับกับสมาชิกใหม่ครอบครัวอีซูซุเมโทรราชพฤกษ์วันนี้ปล่อยรถอีกหนึ่งคันกับเจ้า MU-X Active สีบรอนซ์เงินมาพร้อมกับชุดแต่ง Masato กระจังหน้าสีดำพร้อมกับไฟตัดหมอกหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ มาในคอนเซปต์นินจาสีบรอนซ์เงิน แบบนี้คิ้วกันศาสตร์ตรงรุ่นเป็น MU-X พร้อมกระจกพับไฟฟ้าสีเดียวกับตัวรถ ล้อแม็กเป็น X-Series ของแท้แน่นอนถอดจาก X-Series มาเลย มาพร้อมกับเบ้ามือจับสีดำกันรอยกันเลอะกันเปื้อนกันลายกันไปเลยทีเดียวนะคะแหม่หล่อจริงๆเลย มาดูด้านหลังกันบ้างเป็นชุดแต่ง Masato คาดเอวแบบเล็กตะมุตะมิน่ารักแต่หล่อเหลาเอาการพร้อมกับพร้อมกับกันชนท้ายด้านหลังแล้วก็สปอยเลอร์หุ้มไฟเบรกดวงที่สามแบบสีดำ โอ้โห เห็นแบบนี้แล้วใจละลายอีหลีเลย ด้านในเป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อยบุวัสดุเป็นหนังสังเคราะห์มาให้แล้วเรียบร้อย เบาะเหมือนคูแม็กมากแต่ไม่ใช่นะ เป็นหนังสังเคราะห์ที่เราให้ลูกค้าสามารถเลือกสีได้เหมือนตัวท็อปไปเลยจ้า แล้วก็มาด้วยพรม ห้า D ทำให้รถของเราดูเนี้ยบหล่อขึ้นอีกหนึ่งเท่าตัวกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าขาใครสนใจแบบนี้จัดหนักจัดเต็มแบบนี้หล่อๆแบบนี้ติดต่อ inbox มาสอบถามเซลล์หญิงอีซูซุเมโทรราชพฤกษ์กันได้เด้อจ้าสำหรับมื้อนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายเดินทางปลอดภัยนะจ้าลูกค้าขาไว้เจอกันใหม่ออกรถคันถัดไป ก็อย่าลืมนึกถึงเซลล์หญิงอีซูซุเมโทรราชพฤกษ์วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า ไปบินกันเลยนินจา